สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ วิธีใช้งานบริการ King Power Click and Collect Shop Duty Free Online ง่ายๆ สาม สเต็ปเท่านั้นค่ะ แค่มี flight บินก็ช็อป Duty Free ออนไลน์ได้ทุกที่ถึง สอง ชั่วโมงก่อนที่เครื่องของคุณจะออกเดินทางเลยค่ะ สเต็ปที่ หนึ่ง คลิกเพื่อช็อป เข้าไปที่เว็บไซต์ king power dot com หรือ King Power Application ค่ะ มีสินค้าให้ช็อปกว่า หมื่น รายการ ทั้งสินค้า Duty Free แบรนด์ดังที่มากกว่าเดิม รวมถึงสินค้า Travel Exclusive ช็อปได้ที่นี่เท่านั้นค่ะ ช็อปคุ้มชัวร์กับสินค้า Duty Free ออนไลน์กับข้อเสนอสุดพิเศษโปรโมชั่นโดนใจ สเต็ปสอง ช็อปสะดวก เลือกสินค้าที่ต้องการใส่ลงตะกร้า หลังจากนั้นเลือกจุดรับสินค้าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของขาเข้าหรือขาออกได้เลยค่ะ เที่ยวอย่างสบายใจได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องฝากของหรือต้องถือไปให้หนักเลยค่ะ ตอนนี้พันก็ได้ช็อปน้ำหอมไปแล้วนะคะ ว่าอยากจะเอาติดตัวไปทริปด้วยค่ะ กดเลือกรับสินค้าที่ขาออกค่ะ ขาออกเนี่ยช็อปได้เต็มที่เลยนะคะ จัดเต็มได้เลย เพราะมีทั้งสินค้าแฟชั่นให้เลือกมากมายเลยค่ะ ส่วนขาเข้าก็ช็อปสกินแคร์เซ็ตใหญ่เอาไว้ค่ะ เที่ยวสบายใจไม่ต้องถือให้หนักเลยสำหรับขาเข้าช็อปได้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทเลยนะคะ สเต็ปสาม ชำระเงิน กดการชำระเงินและกรอกข้อมูลการเดินทาง สินค้าจะถูกนำไปจัดไว้ที่จุด collection point ตามกำหนดของสนามบิน ทั้งขาเข้าและขาออกค่ะ ช็อปเสร็จติดตามสถานะสินค้านะคะ ได้โดยเข้าไปที่ My Account ได้ทางเว็บไซต์ king power dot com และ King Power Application ค่ะ ถึงเวลาที่ต้องเดินทางแล้วค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่สนามบินนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สนามบินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่จุด collection point กันค่ะ แค่คลิกที่แผนที่ที่ได้รับจากอีเมลยืนยันคำสั่งซื้อสินค้า ก็สามารถไปที่จุด collection point ได้สบายๆเลยค่ะ ถึงจุดรับสินค้าแล้วค่ะ สามารถนำหลักฐานยืนยันคำสั่งซื้อสินค้าพร้อมกับพาสปอร์ตนะคะ มารับของที่ช็อปได้เลยค่ะ ได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอย้ำสาม สเต็ปช็อป Duty Free ออนไลน์กันอีกครั้งค่ะ สเต็ปหนึ่ง คลิกเพื่อช็อป คลิกเข้าไปที่เว็บไซต์ king power dot com หรือ King Power Application ค่ะ สเต็ปสอง ช็อปสะดวก นำสินค้าที่ต้องการใส่ตะกร้า หลังจากนั้นเลือกจุดรับสินค้าได้ทั้งในส่วนของขาเข้าและขาออกค่ะ สเต็ปสาม ชำระเงิน กดการชำระเงินและกรอกข้อมูลสินค้าของคุณจะถูกนำไปจัดรอไว้ที่จุด collection point ตามกำหนดของสนามบิน ทั้งขาเข้าและขาออกค่ะ เห็นไหมล่ะคะช็อป Duty Free ออนไลน์ง่ายแค่คลิกค่ะ เลือกช็อปได้ทั้งขาเข้าและขาออก และยังมีโปรโมชั่นดีๆ อีกเพียบเลยนะคะ เดินทางครั้งหน้าอย่าลืมใช้บริการ King Power Click and Collect กันเยอะๆนะคะ ส่วนตอนนี้พานุไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ไว้เจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ